แหมจะตื่นเต้นจังเลยเนี่ยเร,เ,เร็วๆสิคุณจจ,จ,จ,จาาอาการดีจังเลยนะเจะเธอจ๋า <laughs> การเรียนมัธยมปีสุดท้ายเป็นช่วงเวลาที่สําคัญที่สุดในชีวิตของพวกเธอเชียวนะเพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงพวกเธอจะต้องใช้เวลาทุกนาทีย่างมีค่าที่สุดทําให้มันมีประโยชน์มากที่สุดและนั่นมันก็หมายถึงพวกเธอจะต้องตัดสินใจว่าอา้อาว หลับเรียบเลยไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นครูหวังว่าคงจะพักร้อนให้สนุกนะครูจะปลงโฉมเป็นจิกโกลจบละแง้ เธอไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยใช่ไหมไรกันเอะหนุมน่มๆตามจีบฉันตรึมเลยนะ่าจะบอกให้รจริงอหะอันนี้อแล้วเคยจูบผู้ชายหรือเปล่าแน่นอนละ่ะใครจะไม่เคยละ่ะโอ้แน่นอนเห,นง,หนง็เหรออ๋องง้นมานอนแน่มอสิ ยยืนนห่อสบายจังเลยนะยังจุนอะไรเหรอไม่เคยควงผู้หญิงมากี่คนแล้วเนอะไม่เคยเลยก็หดชัดเลยไม่เคยชอบใครเลยงั้นเหรอ อาจังอะไรเหรอเธอทำแขนช้าโอ้สมองกลวงทำไมหัวหนักจังเลย 괜찮... <laughs> 그냥... <laughs> 나빠요 참 그대란 사람 허락도 없이 왜내맘 가져요 그다 때문에 난 힘겹게 살고만 있는데 คุณเจอวิช่าจังโอ๊ยนฮ่ส่งเสียงโวยวายอะไรกันนะฮะอุ๊ยเขาเป็นอย่างนั้นแต่เมื่อไหร่กันแล้วเขาผสมกันดีนี่ฮะ ทำซี่เดี๋ยวก่อนซี่เร็วพายมอดซี่ร็วเข้าเดี๋ยวสิอซี่อย่าเร่งเมาทูเมาเลยซี่เอาเลยซี่เฮ้ยกลัวกลัวอุ้ยทำไมกระดกขึ้นมาเฉยเลยดีมนกนเลยโอ้โหไม่ต้องมาเคล้่อ เราหรือยังครับพรมกน,นานแล้วโดนเลยทหน้ะโดนเลยลววสิคพร้อมนะครับห้าสี่สามสองหนึ่ง หนักเท่าไรครับเนี่ยน้ำหนักนะครับฉันต้องบอกคุณด้วยหรอ่ใช่เด็ครับห้าสิบกิโลโอเคครับน้องๆหมูห้าสิบแน่นะก็แน่นสิอ่าถ้าคุณบอกไม่ตรงเชือกอาจจะขาดได้วันก่อนเกินไปครึ่งโลตายคาที่เลยครับที่จริงเนี่ยห้าสิบสามกิโลโอ้โหมันต่างกันมากเลยนะคุณอะไรวะหนักถึงห้าสิบกิโลคนหรือหมูวะนาหัวเราะอะไรกันหน่อยกันเถอะ แฟนนายน่ะหนักหกสิบกิโลได้แล้วบังเฮ้ยหุบปากนะแฟนฉันเนี่ยหนักข้าสิบกิโลช่างบนตัวฉันเมื่อเช้านี้เองอ่ะสงสัยไหมโอ้ยยังไงเด้อฉันว่ามันหกสิบโลแล้วนะเนี่ยฮะเฮ้ยพูดจาระวังปากบ้างเออนี่เธอคนคุณนั้นหนักบ้างนะเฮ้ยนี่นายพูดอะไรเนี่ยฮะไอ้กุ้ยสันแล้วอยากลองดิฮะว่าฉันกุ้ยอย่างั้นเหรอฮะเออชั้วฉันว่าแกกุยเว้ยมีอะไรไหมปล่อยนะอย่าครับอย่าตีกันนะครับอย่าครับอย่ามีนะครับอย่ามีอะไรนะครับ แม่ไปจากไหนวะหมาตื่นเน้ยไอ้ปากเสียกล้าดียังไงวะมาพูดถึงแฟนฉันแบบนี้มงพับพูดอย่างนี้กับฉันได้ยังไงปล่อยฉันเถอะไอ้คุยสารเล้วเอ้ยแม่ไปจากไหนวะจะชกแค่จังหวะเข้ามาสิเข้ามาเลยมาิเข้ามาเลอะไรอ้าววิ่ยวิ่ย thank you ไปไหนกับคุณอีกแล้วก็บอกแล้วอย่าไปกินอาหารนก็ไม่เชื่ออ๋อแม่ไปเที่ยวสนุกไหมคะพ่อสนุกแม่ก็ทุกข์ถนัด ขอบคุณเจ้านายรัทิศสวัสด์ทา่าสของนาย <laughs> สแสดงความรักต่อเธอด้วยแหวนคู่รอบๆร้อยวัน อยู่เหรอเปล่าเนอะไม่ได้หลอบอะนี่น้ำลายยืดเชียวอืออพรุ่งนี้วันอะไรรู้ไหม,มพรุ่งนี้เหรอฉันคุยกับแม่เธอแล้วนะหนึ่งทุ่มพรุ่งนี้เจอกันที่ร้านดอยส์ฮะตอวนี่แต่งหน้าไปด้วยนะอย่าให้จืดเหมือนเคยล่ะเขาะ้าใจ 嗯。Mm. ยินดีต,นต้อนรับค่ะ,คะยินดีต้อนรับ,รบค่ะ,คะหายังทางนี้จ้าทำไมถึงมาช้าจังอ่ะก็ะรถมันติดนี่กันก็น่าจะวิ่งมาสิ กระโรงจุดอะไรเดยวเอาละนี่เมื่อแขกผู้มีเกียรติมาครบกันแล้วเราก็เริ่มงานปาร์ตี้กันเลย ข้างหายังข้งหายังขังหายังข้งหายังขังหายังข้งหายังข้งหายังขังหายังทำได้ไงอะอร่อยดี่ะ เอาละทุกคนฟัง <Lust> ท Wh ah ah. ah. <my> <GS> ันนีนะครับไฮไลท์คืนนี้อยู่ที่พิธีการปลดปล่อยท่าเธอเป็นท่าที่ดีครบคร้อยวันแล้วเหรอใช่เรียบาหรือไงเปล่ารู้สึกดีออก ที่เป็นอิสระสักที ขวัญมาด้วยเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยเอาขึ้นมาเ <c oughs> อาข <c oughs> ึ้นมาเอาขึ้นมา